เรื่องเล่าของฟัน ฟันลูกดูแข็งแรงดี ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ แต่ในความเป็นจริง รอยผุจุดเล็กๆ มองด้วยตาเปล่าได้ยาก อาจผุลึกเป็นโพรงใหญ่ด้านในได้ ทั้งนี้เพราะเริ่มจากรอยผุจุดเล็กๆ ที่ผิวฟัน รอยผุจุดเล็กๆ เมื่อเวลาผ่านไปจะกินลึกเข้าไปในเนื้อฟัน หากปล่อยทิ้งไว้จะผุใหญ่เป็นโพรง เมื่อผุถึงโพรงประสาทฟันที่มีเส้นเลือดและเส้นประสาททำให้ปวดฟันได้ คำแนะนำ หากพบรอยผุควรปรึกษาทันตแพทย์เพื่อรักษา รักษาได้ด้วยการอุดฟัน หรือรักษารากฟันน้ำนมร่วมกับการครอบฟันเด็ก ด้วยความปรารถนาดีจากคลินิกทันตกรรม Smile DC